ใจเกินร้อยบ้านโคกกลางปทุมรัฐ101อรดีแบนหยุด ตำหมักแตงครับ บอกเบาน้นว่าอยากกินปิ้งปลาขาวขาวที่เป็นปลาขาวปลาขาวสูตรปลาขาวอีกุมนะครับแต่เราไปได้ปลาตะเพียนมา ปลาย่ำนี่มันสีข้าวนี่จังหน่อย บอยเห็นภาพขายมาลัยยัง ภาพขายมาลัยยังครับ ปลาหนานี่มันข้าว อยากกินปิ้งปลาครับตำแตง เปิ้งปลานี่มันกลางหลายผม เบานนละจัดหามาให้ บ่โกนหนวดบ่ ยังครับกำลังกินข้าวอยู่ครับผม กินข้าวแล้วก็สิโกนครับ แต่เมื่อกี้อาบน้ำก็บ่ได้แปรงฟัน ข้าวอีหลี เอาไว้แน่ลูก บ้านเอบีเขากลุ่ม EP 5นะครับ EP 4ผู้ใดพลาดวังหันนี่ แต่ละ EP มันสิมีตำนานเนี่ยครับ กินแต่ตำแตงก็ได้ สวัสดีจ้านายสีหมอกของยายสวยสวัสดีครับแม่บัวลี พี่บังออนอวยพรบอกว่า ให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อมันหมาเด้อใจเกินร้อยขอบคุณครับ แม่อรวรรณบอกว่าเมาแล้วจ้าขอบคุณครับผม EP 5ม่วนกว่าเก่าแน่นอนครับ EP 6ก็มีแอนด้วยนะครับ แอนจะไปด้วยอยู่ที่อำเภอ เลิงนกทา จังหวัด ยโสธรนะครับ ตลาดเลิงนกทา เป็นงานเราเองนี่แหละ แต่ว่าแอนว่างพอดีก็เลยจะเอาแอนไปด้วย ก็เลยกำหนดเป็น EP 6นะครับ พี่น้องเลิงนกทา บ่ได้เบิ่งใจเกินร้อยโดนหลายปีแล้วเด้ แอนครับ บ่เคยได้ไปเทื่อ พอดีก็สิได้ไปเปิดตลาดไป หาพี่น้องทั้งนั้น ซื้อเป็นรอบก็ได้ได้ครับ ซื้อเป็นรอบก็ได้ครับ เหมาตลอดชีวิตแล้วครับ ขอบคุณครับผม แจ็คกี้ขายของไปวะ แจ็คกี้เปิดร้านหรือยัง ทอดไข่เจียวให้พี่หน่อย2 ฟอง เอาแค่ไข่ไม่เอาข้าวครับ ฝนน่าจะไม่ตกหรอกเพราะว่าที่กรุงเทพตก ขอให้เป็นแบบนั้นครับบ่ตกดอกครับเพราะว่ามันท้องฟ้าดีอยู่ครับ เหมาแล้วแต่ยังไม่ได้อยู่ใน EP 5 และ EP 6ทักมาที่เฟซส่วนตัวบอยอีกได้อีกรอบหนึ่งได้ครับมันอาจจะแอดมินอาจจะส่งลิงก์ไปไม่ครบ มัดอยู่ไส เออ อันมัดบ่ได้เฮ็ดกลุ่มปิดนำหมู่แล้วติ เข้าไปตอบให้น้าแหน่ ในกลุ่มก็บ่ค่อยมีคนอ่านคนตอบ ยามน้าส่งหยังข้อความไปก็บ่พากันตอบรับมา โอเค รับทราบค่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่มี โทรไปด่าแอดมินแล้ว เข้ากลุ่มเลยครับตอนนี้ ไผเข้าตอนนี้ได้เข้าทันที คิดบัญชีด้วยนะจาม <laughs> น้องบอย EP 4 ยังไม่ได้ดูเลยจ้า จะเข้า EP 5 แล้วซื้อคือเก่าไว้ดูย้อนหลัง อยากนำเกี่ยวข้าวตากข้าว ขอบคุณคุณแม่สมหวังผลเจริญนะครับ ยากบันได อย่าผิดกัน ซอยกัน เป็นผู้ใดผิดกันด้วยนี่ ฟรีไหมครับ งานวันนี้ฟรีครับผม นี่แหม มื้อวานผมไลฟ์ก็มีคนมาคอมเมนต์ อัน ผมก็เข้าใจอยู่เนาะว่าห่วงใย แต่ว่า เฮ้ย จักแม่นหยังดอก วันนี้บัตร 120 ครับผม บัตร 120 บาท อยู่ที่บ้านโคกกลาง ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ 120 บาทบ่แพงดอก เล่นจนว่าแจ้ง 9 ชั่วโมงพุ้นน่ะ แล้วก็ทีมงาน 300 กว่าชีวิต แลกกับเงิน 120 บาทของพี่น้อง คงสิบ่แพงจนเกินไป เข้ากลุ่มเด้อครับ ใครที่กดลิงก์ตอนนี้เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มตอนนี้เลย ผมทำหน้าที่แอดมินช่วยทีมแอดมินด้วย เพราะว่ายามเวลาเมื่อมันสิคนสิเข้าพร้อมกัน น้องบอยวันนี้ขอให้คนเยอะนะ วันนี้จักราช อยู่ที่จักราช ถ้าฝนไม่ตกเสียดายจัง เมื่อคืนไม่เห็นฝนตก โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม ใครที่ซื้อเหมาถ้ากดได้ EP เดียวขอ EP 5 EP 6 แยกได้ครับ นาราธรมาเจ้าบ้านเจ้าอยู่แถวนี้บ่ มาหาอ้ายแล้วอ้ายสิบอกว่างานหยัง อ้ายโพสต์ 2-3 มื้อเราประชาสัมพันธ์งานมื้อนี้มาโลด เขาจะเป็นคนขี้สงสัยหลาย บางเทื่อเขาต้อง เห็นด้วยหูดูด้วยตาเด้ด้วยตัวเอง พี่ธีรรัตน์บอกว่า EP 4ดูยังไม่จบเลยแต่เข้า EP 5แล้วขอบพระคุณนะครับผม พี่ปาบูบอกว่า ปีนี้หน้างานได้ดูหลายรอบแล้วบอกเลยว่าคุ้มมาก ทีมงานในป่าระยอง พี่ปาบู ทักเลยจ้าตอนนี้เพจตอบเร็วมากตอบเร็วมากครับผมใครทักเข้าตอนนี้เข้ากลุ่มตอนนี้เลยครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มของเรามีประมาณเดี๋ยวนะผมเข้าไปเบิ่งกัน EP 5เล่นที่สังขะสุรินทร์นะครับ มีแอนด้วย 1,500 คนแล้วครับอยู่ในกลุ่ม 1,500 คนแล้วนะครับอยู่ในกลุ่ม สวัสดีครับพี่บอยถ้ามหาวิทยาลัยปิดเทอมผมอยากไปทำงานพี่บอยด้วยได้ไหมครับได้ครับ มื่อนี้ก็เป็นฟิลบรรยากาศบ้านๆเฮาครับคนพี่น้องมาปูสาดหลายหรอ เดี๋ยวบอยส่งไปให้ใหม่ครับแม่บุญเทียม เดี๋ยวลูกส่งไปให้ใหม่ครับ EP 5 EP 6แม่เมาแล้วแต่ว่าได้แต่ EP 4เดี๋ยวผมส่งไปให้ใหม่นะครับ รองานเงียว กับบุญกลุ่มเขาใหญ่น้องสองห้องจ้า140ขอให้ทุกคนเห็นแล้วรวยๆนะฝันอ๋อฝัน พี่กลับตี 3มียายเถามาบอกว่ามากับรถหมอลำซื้อหวย140บ่แม่นยายสวยบ่ รอดูอยู่ลมสัก ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์อยู่ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับ อยู่จังหวัดใดกันเนี่ยครับแต่ถ้าผู้ใดแบบอยู่ร้อยเอ็ดสารคามบุรีรัมย์มื้อนี้มาเจอกันอยู่ปทุมรัฐด้วยครับ พี่น้องหน้าดูนที่จริงมางานพระธาตุหน้าดูนแต่ละเครือเนี่ยแบบสนามบ่มีหม่องสิอยู่เลยเด้ครับ ออกมาเด้อพี่น้องหน้าดูนพี่น้องพยัคฆภูมิพิสัย พี่ซื้อดูน้องบอยน้องแอนเพราะไม่มีเวลา มาทุกครั้งที่ปัตตานีโอ้อยู่ปัตตานีเลยวะครับ คุณแม่นัชชาบอกว่าใครที่ดู EP 5 EP 6 ยังเข้าไม่ได้แจ้งแอดมินเลยเพิ่นจะส่งลิงก์แยก คือบางทีส่งลิงก์รวมไปอะครับเวลาคนซื้อเหมาแอดมินจะส่งลิงก์รวมไปบางทีมันก็กดไม่ขึ้น ของผมก็เคยเป็น ให้แอดมินส่งแยกไปให้ก็ได้นะครับ แต่ของบางคนเนี่ยคือประเด็นของบางคนมันก็กดได้ อุบลค่ะมีคนอยู่ร้อยเอ็ดสารคามบ่ครับ ฉะเชิงเทรานครปฐม นครปฐมน้ำท่วมบ่ครับ จันทบุรีแม่ พี่แสงเดือนบอกว่ากดไม่ไปกดมาได้อยู่ปกติอยู่นะครับ ลองกดใหม่นะครับ แตะตรงที่ภาษาอังกฤษนะครับบอยศิริชัย888พี่นวลละอ ศรีสะเกษรอในกลุ่มแล้วค่ะครับผม บางคนกับบริสะดวกที่สิมาเบิ่งหน้าเวทีเนาะก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดมาสนับสนุนกัน พี่เหมาทุกครั้งไม่มีปัญหาสักครั้งครับผม อยู่บ้านจ้า กินข้าวหรือยัง อรดี เขาให้บ่าวนนท์ปิ้งปลามา มันเป็นปลาตะเพียน แล้วอาจสิแบบบ่ได้เอาไส้ออกมั้ง มันคาว ก็เลยมีแต่ตำบักแตง รอให้แจ็คกี้ทอดไข่มาให้อยู่